สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอยู่กับสมิงเซียนล้มเว็บนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะครับศึกพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดนะครับพบกับอาร์เซนอลจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับผม ซึ่งสำหรับคู่นี้นะครับจะเตะกันเวลา 2 ทุ่มนะครับของวันนี้นะครับวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2022 นะครับผม เดี๋ยวมาดูทางด้านสถิติของทั้งสองทีมกันนะครับผม สำหรับอาร์เซนอลตอนนี้นะครับฟอร์มร้อนแรงมากนะครับผมอยู่ในอันดับหนึ่งของตารางนะครับเป็นจ่าฝูงนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมอยู่เพียง1คะแนนเท่านั้นนะครับจากการเตะทั้งหมดนะครับลงเล่นไปทั้งหมด9นัดนะครับผมในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ชนะไป8นะครับไม่เสมอเลยนะครับแล้วก็แพ้เพียง1นัดนะครับเป็นการแพ้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ส่วนทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับผมเตะไป8ชนะเพียง2นัดนะครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดนะครับผม สามารถยิงไปได้เพียง11ประตูนะครับแล้วก็ เสียไปถึง12นะครับผมมีอยู่9คะแนนนะครับผมอยู่อันดับที่15ของตาราง ส่วนอาร์เซนอลนี่ยิงเยอะนะครับยิงไป23เสียไป10นะครับผมก็เสียค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับผมก็มีอยู่24คะแนนนะครับผม สถิติการพบกันของทั้ง2ทีมนะครับ5นัดหลังสุดนะครับผม เป็นทางอาร์เซนอลนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง4นัดนะครับผมแล้วก็มีเสมอนัดหนึ่งเมื่อปี 2020 นะครับ 0-0 ในบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มีปี 2021 นะครับอาร์เซนอลชนะในบ้านของตัวเอง 4-2 แล้วก็ 2-0 นะครับผมแล้วก็อาร์เซนอลบุกไปเยือนนะครับชนะ 4-1 นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลก็ชนะไป 2-1 นะครับ5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผม5นัดหลังสุดนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับผมแพ้ไปถึง3เสมอเพียง2นัดนะครับผมซึ่งเป็นการแพ้กับไบรตันนะครับ 1-0 ในบ้านของไบรตันแล้วก็เสมอเอเวอร์ตันนะครับผมแล้วก็บุกไปโดนเบรนท์ฟอร์ดยำนะครับผม 5-2 นะครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่านะครับ 0-0 แล้วก็ไปเยือนนะครับคริสตัลพาเลซนะครับแพ้ 2-1 นะครับผมใน พรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลยนะครับผมของปีนี้ล้วนๆนะครับ ทางด้านอาร์เซนอลนะครับผม5นัดหลังสุดนะครับผม5นัดหลังสุดของอาร์เซนอลนะครับชนะรวดนะครับผมเป็นการชนะที่สามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง3นัดนะครับผม โดยนัดแรกนะครับก็บุกไปถล่มเบรนท์ฟอร์ดคาบ้านนะครับ 3-0 นะครับแล้วก็เปิดบ้านถล่มสเปอร์ไป 3-1 นะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับผมแล้วก็ในศึกยูฟ่าขออภัยครับในศึกยูโรป้าลีกนะครับผมก็เปิดบ้านถล่มโบโดกริมนะครับไป 3-0 แล้วก็ นัดพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ ชนะลิเวอร์พูลไป 3-2 นัดนี้ก็เป็นอะไรที่ Talk of the Town พอสมควรนะครับผมแล้วก็มีดราม่ามากมายนะครับ แต่ก็ เป็นสีสันของเกมฟุตบอลนะครับที่จะมีอะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติแล้วก็อาร์เซนอลก็ ถือว่าล้างอาถรรพ์กับลิเวอร์พูลไปได้นะครับจากที่ไม่ชนะลิเวอร์พูลมาเลย น่าจะ10นับ10กว่านัดได้นะครับผมก็ชนะไปละนะครับแล้วก็ รักษาอันดับจ่าฝูงไว้ได้นะครับ แล้วก็นัดล่าสุดนะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก็ บุกไปเยือนโบโดกิมอีกครั้งนะครับผมในบ้านของโบโดกริมนะครับก็เฉือนชนะไป 1-0 นะครับเป็นการใช้ชุดสำรองนะครับชุดเด็กลงแล้วก็ผสมผสานกับตัวจริงนะครับผมก็ เกือบนะครับเกือบจะแพ้นะครับผมแต่ก็ ยังรักษาฟอร์มไม่ได้นะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ top form นะครับของ อาร์เตต้านะครับในการคุมทีมอาร์เซนอลเมื่อเขาสร้างทีมมาก็หลายปีนะครับผมจนกว่าจะ ก็เหมือนเป็นการ โละเซตเก่าทิ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็ปั้นเด็กใหม่นะครับผม ก็ได้คำสบ ประมาทมามากมายนะครับผมคำดูหมิ่นว่า เหมือนกับประมาณว่าไม่เหมาะที่จะมาทำทีมใหญ่ขนาดนี้นะครับผมควรที่จะ เก็บประสบการณ์กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาให้แน่นๆก่อนถึงจะไปคุมทีมใหญ่ๆหรือไม่ก็ไปคุมทีมเล็กๆก่อนนะครับผมแต่ปีนี้อาร์เตต้าก็พิสูจน์ได้แล้วนะครับผมว่าเขาสามารถที่จะคุมทีมระดับ Big 4นะครับผมแล้วก็ระดับที่จะเป็น top 10 นะครับผมของโลกได้นะครับผมไอ้ top 10 นี่ ถ้าพูดในเรื่องของทีมใหญ่อาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ใหญ่นะครับเพียงแค่ เขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับผมในถ้วยนะครับที่เป็นถ้วยใหญ่ๆเท่าไหร่แต่สามารถที่จะรักษาอันดับแล้วก็เป็นทีมที่ ไม่ค่อยเน้นซื้อนักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับผมซื้อก็เป็นเกรด B นะครับหรือเป็น A ลบนะครับผมราคาส่วนมากก็จะอยู่ราวๆ 40-50 ล้านปอนด์นะมีแพงสุดก็มีเปเป้นะครับผมที่เปเป้ของเราที่เพิ่งขายทิ้งไปนะครับผมไอ้นั่นก็ซื้อมาแบบ 70 กว่าล้านนะครับผมไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมเรียกได้ว่า เป็นตัวที่อาร์เซนอลซื้อแพงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็ เป็นการลงทุนที่ขาดทุนที่สุดแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับแต่ฤดูกาลนี้ก็ซื้อมาเพียงแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ที่ซื้อมาแล้วเห็นผลที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นกับ เคสุดนะครับผมกาเบรียลเคสุดจาก แมนซิตี้นะครับผมซึ่ง ซื้อมาก็เป็นหน้าเป้าแทนที่ของโอบาเมยองแล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทั้งยิงทั้งแอสซิสต์นะครับ มาดูทางด้านของ ราคากันนะครับ คู่นี้เปิดมาราคา ไหลนะครับไหลขึ้นนะครับอาร์เซนอลต่อตอนนี้ต่ออยู่ที่1ลูกนะครับผม ต่ออยู่ที่1ลูกน้ำก็มีน้ำประมาณ1ลูกแทง1ลูกได้9จุดได้95นะครับบางสำนักอาจจะถึง2นะครับผมแต่เรทราคาจะอยู่ประมาณ9นะครับ95 94 98นะครับราวๆนี้นะครับผมราคาไหลไปทางอาร์เซนอลนะครับผมตอนนี้ แรกๆก็เปิดมาประมาณ ครึ่งควบลูกนะครับผมแต่ ดูจากฟอร์มของอาร์เซนอลตอนนี้ผมว่าราคานี้ลุ้นได้สบายเลยละครับ ทางด้านของ line up นะครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามคืนนี้นะครับผมดูทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดนะครับลีดยูไนเต็ดผู้รักษาก็จะเป็น ทางด้านของอิลัน เมสเลียนะครับผมแล้วก็ กองหลังก็จะเป็นปาสคาสตูจิกนะครับผมแล้วก็เลียมคูเปอร์นะครับโรบินโค้ชนะครับแล้วก็คริสเตนเซนนะครับผมหลังก็จะมีโลก้ากับอดัมนะครับผมยืนคู่กันนะครับด้านหน้าก็ ขอไปครับกลางนะครับก็จะกลางรับก็จะเป็นทางด้านของโลก้ากับอดัมนะครับแล้วก็ กองกลางตัวลุกนะครับก็จะเป็นแฮร์ริสันนะครับ แอรอนสันนะครับแล้วก็ ซินิสเทรานะครับส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นโรดิโก้ขอไปครับโรดิโก้นะครับผมโรดิโก้ ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผมอาร์เซนอลชุดนี้น่าจะใช้ชุดที่ ไม่แน่ใจว่ากาเบรียล เจซุสคืนนี้จะลงได้หรือเปล่านะครับต้องรอเช็คฟิตอีกทีหนึ่งนะครับก็สถานการณ์ที่คาดการณ์นะครับผม ก็จะมาแผนเดียวกันนะครับขอไปครับไม่ได้แจ้งเมื่อสักครู่แผนก็จะมาประมาณ 4-2-3-1 นะครับอาร์เซนอลผู้รักษาประตูก็แน่นอนครับอารอนแรมเดลนะครับผมด้านหลังก็น่าจะเป็นนะครับ เบนจามินไวท์นะครับผมแล้วก็วิลเลียมซาลิบานะครับกาเบรียลมาคาเยสนะครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็นอาจจะเป็นโทมิยาสุนะครับผมที่คาดการณ์ว่าน่าจะได้ลงนะครับ แล้วก็ แดนกลางนะครับโทมัสปาเต้นะครับกรานิตชาก้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นนะครับ มุคโยซาก้านะครับผมแล้วก็มาตินโอเดนการ์ดนะครับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับที่จะ คอยเป็นด้านหน้าคอยประสานงานคู่กับ มาตินโอเดนการ์ดนะครับผมก็จะเป็น เล่นทางด้านริมฝั่งด้านซ้ายนะครับบุคโยซากาก็ริมเส้นด้านขวานะครับ หน้าเป้าครับผมกาเบรียลเคซุสนะครับ ซึ่งถ้ากาเบรียลเคซุสไม่ได้ลงนะครับผมก็มีโอกาสที่ ถ้ากาเบรียลเคซุสไม่ได้ลงไม่แน่ใจว่าจะเป็น NKT หรือเปล่านะผมแต่ NKT ก็อาจจะไม่ใช้นะครับผมก็ต้องรอลุ้นอีกทีอาจจะลงมาเป็นสำรองนะครับแต่ นัดนี้มองดูว่าไปเยือน ลีดยูไนเต็ด ถึงลีดยูไนเต็ดจะเป็นทีมรองนะครับผมทีมอันดับที่15แต่ว่า ต้องมองถึงว่าแต้มตอนนี้นะครับ แมนซิตี้นะครับที่ฟอร์ม มหาโหดอยู่ตอนนี้นะครับผมแต้มจี้ตูดแล้วครับเหลือแต้มเดียวนะครับผมแล้วก็ ไหนจะเป็นทางด้านของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เองเช่นกันนะครับแม้จะเตะมากกว่า1นัดนะครับแต่ถ้าอาร์เซนอลพลาดนัดนี้นะครับผมก็ ถือว่าเสียหายนะครับผมสเปอร์ก็จะมีแต้มห่างเพียงแค่1แต้มในกรณีเตะเท่ากันนะครับส่วนเชลซีนี่ เตะน้อยกว่า2นัดนะครับผมขออภัยครับเตะน้อยกว่า1นัดนะครับผมก็มีอยู่16คะแนนก็ยัง ไม่อันตรายมากเท่าไหร่นะครับผมถ้าอาร์เซนอลแพ้นัดนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะ นำเชลซีอยู่แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือแมนซิตี้กับสเปอร์นะครับผมที่ อันตรายมากๆตอนนี้นะครับผม ขออภัยครับ ทางด้านของผู้เล่นที่ลงไม่ได้แน่นอนนะครับผมทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับก็จะมีทางด้านของอดัมฟอร์ชอลนะครับแล้วก็ดัลลัสนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของยูเด้นะครับแล้วก็ ฟิโป้นะครับที่เจ็บอันนี้อาจจะทางด้านของฟิโป้อาจจะ ไม่เจ็บมากเท่าไหร่นะแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ลงนะครับผม ส่วนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับที่ไม่ได้ลงแน่ๆก็จะมีของทางด้านโมฮัมเหม็ดเนเนนี่แล้วก็เอมิลสมิธโลส่วนทางด้าน ซินเซนโก้นี่ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะได้ลงหรือเปล่านัดนี้อาจจะยัง drop ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เจอลีดยูไนเต็ดงานไม่หนักมากเท่าไหร่อาจจะใช้เป็น ทางด้านของ ตัวอื่นลงแทนก่อนนะครับผม มาดูวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับ ครับผมสำหรับคู่นี้นะครับลีดยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลนะครับผมจะเตะกันที่นะครับบ้านของลีดยูไนเต็ดนะครับก็ลีดยูไนเต็ดนะครับจะเปิดเอลแลนโรดนะครับต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงนะครับอย่างอาร์เซนอลนะครับผมซึ่งฟอร์มร้อนแรงมากตัวนี้สำหรับลีดยูไนเต็ดนะครับของ เจสซี่มาร์นะครับกุนซือทีมจะยังไม่มีอดัมฟอร์ชอนะครับที่แจ้งไปเมื่อสักครู่แล้วก็สจวตดัลลัสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผมแต่นะครับจะได้หลุยส์ซินิสเตล่านะครับปีกโคลอมเบียนะครับพ้นโทษแบนกลับมานะครับอยู่แดนหลังนะครับผม ซึ่งน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับผมติดโทษทำให้ไม่ได้ลงในเกมล่าสุดนะครับ ด้านแดนหลักแกนหลักคนอื่นๆนะครับอย่างโรดิโก้โมเรโน่นะครับเบนเดนนะครับอารอนสันนะครับแล้วก็แจ็คแฮริสันมาร์โกกานะครับเลียมคูเปอร์นะครับยังพร้อมลงสนามช่วยทีมแน่นอนนะครับผมการจัดทัพมาก็จะน่าจะเป็นแผน 4-2-3-1 นะครับจะให้ทางด้านของอินลันเมลิเย่นะครับเฝ้าเสานะครับ แนวรับก็จะมีลาสมุสนะครับคริสเตนเซนนะครับแล้วก็โรบินค็อกนะครับเลียมคูเปอร์นะครับปาสการสเตลานะครับผม แดนกลางนะครับก็น่าจะเป็นนะครับทางด้านของ ไทเลอร์อดัมนะครับคุมเกมร่วมกับมาร์คโรกานะครับโดยมีลุยนะครับซินิสเตล่าเบนเดนอารอนสันแจ็คแฮริสันยืนทำเกมลุกให้นะครับส่วนทางด้านหน้าเป้าก็แน่นอนครับน่าจะเป็นของทางด้านโรดิโก้นะครับโมเรโนนะครับผม ทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับฟอร์มร้อนแรงมากนะครับผมเก็บชัยชนะมา 6 นัดติดนะครับผมนับย้อนกลับไปนะครับ รวมทุกรายการนะครับผมล่าสุดก็บุกไปเฉือนโบโดกริมนะครับในศึกยูโรปาลีกนะครับผม แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็บุกขอไปเปิดบ้านนะครับผมก็เฉือนชนะลิเวอร์พูลไปอย่าง สุดมันนะครับผม3-2นะครับผมเป็นการล้างอาถรรพ์ไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับ ตัวเองนะครับแล้วก็ ทุกคนในทีมแล้วก็เป็นนัดที่แฟนบอลมีความสุขมากนะครับผมนัดนั้นก็เป็นอะไรที่ ทำให้ ไม่ใช่แค่แฟนของอาร์เซนอลนะครับแฟนแมนยูด้วยนะครับผมนี่มีความสุขกันมากเลยพากัน ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ความพร้อมเกมนี้นะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของอาร์เซนอลนะครับ <coughs> ยังไม่มีตัวที่บาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับจะขาดแค่คนที่บาดเจ็บอยู่แล้วอย่างอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกนะครับกล้ามเนื้ออันนี้คิดว่าน่าจะไม่ได้ลงนะครับผมแล้วก็ เอมิลสมิธโลนะครับแล้วก็โมฮัมเหม็ดเอนานี่2รายนี้ไม่ได้ลงแน่นอนนะครับซินเซนโกก็คิดว่าไม่ได้ลงนะครับผมนัดนี้ ส่วนกาเบรียลเซซุสนะครับที่แจ้งไปเมื่อ ต้นนะครับต้นคลิปก็มีอาการบาดเจ็บในเกมที่เฉือนชนะลิเวอร์พูลมานะครับได้เดินแต่นัดนี้ก็ยังเดินทางร่วมมาที่ สนามของ ทางด้าน เอลแลนโรดด้วยนะครับผมแต่ก็ต้องดูว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือไม่นะครับผมก็อาจจะได้ลงเป็นสำรองนะครับผมถ้าอาการ ยังไม่ดีมากนะครับผมแล้วก็เกม ที่ต้องการจุดเปลี่ยนนะครับผมก็อาจจะได้ลงมาในตัวสำรองนะครับผม ส่วนตัวหลักๆนะครับผมอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ทางบุกุโยซาก้านะครับมาตินโอเดกาดวิลเลียมซาลิบาโทมัสปาเตอารอนแลมเดลนะครับพร้อมจะลงช่วยทีมแน่นอนนะครับผมการจับทัพก็จะมาในแผนเดียวกันนะครับผมคาดว่านะครับ 4-2-3-1 นะครับ อารอนแลมเดลนะครับเฝ้าเสาแน่นอนนะครับผมแล้วก็แนวรับก็จะมีนะครับเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากันเยสนะครับแล้วก็ทาเคฮิโร่โทมิยาสึนะครับผมที่ฟอร์มกลับมาดีนะครับหลังจากได้รับโอกาสให้ลงนะครับก็ นัดนี้ก็อาจจะได้ลงเป็นตัวจริงเช่นเดิมนะครับผม โทมัสปาเต้นะครับผมแดนกลางนะครับจะคุมเกมร่วมกับกรานิตชาก้านะครับผมที่ฟอร์มดีมากทั้งคู่นะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปาเต้แล้วก็ชาก้านะครับยิงได้นะครับผมแล้วก็คุมแดนกลางได้อย่าง เหนียวแน่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุกนะครับผมสามารถที่จะ เปลี่ยนเกมรับให้เป็นรุกแล้วก็สามารถที่จะดึงเกมนะครับผมให้จากเกมช้าเป็นเกมเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับช่วงนี้กรานิตชาก้านะครับปาเต้เองก็ยิงไกลได้ ดีขึ้นนะครับผมจากการซ้อมนะครับจากการที่มิเกลอาร์เตต้าให้ปาเต้นะครับผมซ้อมทางด้านของการยิงไกลนะครับผมก็ทำให้โชว์ฟอร์มการยิงไกลได้เฉียบคมนะครับดีขึ้นแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ทางด้านขวานะครับก็จะเป็นบุคโยซาก้านะครับผมแล้วก็มาตินโอเดกาดนะครับแดนกลางนะครับกลางตัวรุกนะครับแล้วก็จะเป็น มาติเนลลี่นะครับผมที่จะเป็น ตัวประสานงานแดนกลางและแดนหน้า ให้กับกาเบรียลเซซุสทางฝั่งซ้ายนะครับผม ซึ่งหากผ่านความฟิตลงสนามนะครับในกาเบรียลเซซุสแต่หากไม่ฟิตนะครับก็น่าจะเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับที่ลงแทนนะครับผมก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับผมอาจจะใช้เป็น เซซุสลงก่อนนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนออกนะครับผมในครึ่งหลังเอ็นเคเทียลงหรือ เพื่อที่จะ ให้มั่นใจก่อนนะครับว่าถ้าทีมนำก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเอ็นเคเทียลงมาครึ่งหลังนะครับผมคิดว่าอย่างนี้มากกว่านะครับ น่าจะยังไม่ให้เอ็นเคเทียลงในครึ่งแรกนะครับผมเพราะว่า ต้อง ได้ประตูนำขึ้นนำก่อนนะครับผมเพื่อความสบายใจของอาร์เตต้านะครับผม สำหรับ การวิเคราะห์คู่นี้นะครับ ความน่าจะเป็นของคู่นี้ผมมองว่านะครับผม ทางด้านของลีดยูไนเต็ดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับผมฟอร์มฤดูกาลนี้ด้วยนะครับผมก็แย่นะครับผมเก็บชัยชนะไม่ได้เลยแตกต่างกับอาร์เซนอลโดยสิ้นเชิงนะครับแม้ว่าอาร์เซนอลเองนะครับจะ นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับผมนัดนี้เขาต้องการสกอร์เพื่อที่จะ การันตีจ่าฝูงต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ ทำแต้มหนีห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับผมแล้วก็สเปอร์อีกหนึ่งทีมนะครับผมนัดนี้ผมมองว่า ต่อมาหนึ่งลูกยังไงอาร์เซนอลก็ต้องยิงเผื่อนะครับผมเพื่อที่จะ หนีห่างแล้วก็ ให้มั่นใจไว้ก่อนนะครับผมว่าจะไม่พลาดนะครับ นัดนี้ผมมองว่าอาร์เซนอลมาเก็บชัยชนะได้ในบ้านของลีดยูไนเต็ดแน่นอนนะครับสกอร์ผมมองฟันธงไปที่อาร์เซนอลชนะ 3-0 นะครับผม หรือ 3-1 นะครับผมสกอร์เป็นสกอร์สูงนะครับผมฟันธงนะครับ 3-0 นะครับอาร์เซนอลบุกมาชนะ ลีดยูไนเต็ด ในบ้านนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมหากเพื่อนๆชอบนะครับผมก็สามารถ ตามได้นะครับผมหรือหากไม่ชอบหากมองว่าอาร์เซนอลอาจจะบุกมาชนะเพียงแค่ลูกเดียวก็อาจจะ รองเป็นทางลีดส์ยูไนเต็ดหรือว่าติดปลายนวมไว้ทางอาร์เซนอลนะครับผม กันเหนียวไว้นะครับผมสกอร์สูงสกอร์ต่ำอันนี้เพื่อนๆก็ลองวิเคราะห์จากสถิติ และก็จากข้อมูลที่ผมแจ้งไปได้นะครับ สำหรับผมก็ ยืนยันว่าอาร์เซนอลนะครับบุกมาชนะแน่นอนนะครับผม1-1 ลูกได้กินแน่นอนนะครับผมส่วนสกอร์สูงสกอร์ต่ำอันนี้เพื่อนไปวิเคราะห์กันเองนะครับผมให้ไปที่อาร์เซนอลชนะ 3-0 นะครับผมสำหรับคู่นี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับการวิเคราะห์นะครับผมชื่นชอบ แนวทางของทาง ช่องเรานะครับสามารถกด Subscribe กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสามารถคอมเมนต์มานะครับผมเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะครับผมสำหรับ การวิเคราะห์คู่ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลนะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ